L'Oreal กับเซรั่มตัวนี้อ่ะ
ครับผมก็
ครับผมก็
เอ่อ
L'Oreal Professional ครับผมอ่า
ครับ Serioxyl Advanced Serum แล้วก็จริงๆก็อยากจะฝากไว้ด้วยเพราะมันผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ได้ได้ใช้จริงๆ
จริงฮะ
ผมมาใช้ตั้งแต่ครั้งแรกผมชอบมากนะเพราะว่าเพราะว่าอย่างเส้นผมบางทีมันมันเรียบเรียบเกินไป
ครับผม อ่า
แล้วเราเราใช้แชมพูเนี้ย
มันต้องการ
มันทำให้การแบบยกโคนมากขึ้นแล้วก็พร้อมใช้เลยทันที
อืมมี volume อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาจริงๆการการบำรุงผมก็สำคัญนะครับผมใช่
volume ครับ ใช่ ใครที่มีปัญหานี่ก็คือต้องต้องรีบรีบบำรุงไว้ก่อนเส้นผมสำคัญมาก
ใช่ครับ แล้วแล้วเจ้าตัวเอ่อ Serioxyl Advanced อันนี้
เซรั่มซิลอ่ะ
เอ่อทำให้ผมไม่มันด้วย
ใช่
ใช่ครับผมสำคัญมาก
สำคัญมาก จริงดีมากเลยอยากให้ทุกคนได้ลองกันนะครับ
อย่างเราเป็นนักแสดงนี่มันต้องทำผมทุกวันเนอะ
ครับ
เยอะมากพี่
เออมันต้องดูแลเส้นผมกันยังไงอ่ะ
ครับ อย่างของพวกผมมาเล่าให้ฟังก่อนว่า
ครับ
เราโดนหนีบกันบ่อย
อืม
โดนไดบ่อย
ครับ
โดนสเปรย์กันเยอะ
เออ
จริงฮะ
ผมมันก็เกิดการเสียได้ เพราะว่าแล้วยิ่งอากาศประเทศไทยร้อนอีกนะฮะหลาย
ใช่ ใช่
ๆ คนน่าจะ
มลภาวะก็
เจอปัญหาแบบผมมันบ้าง แล้วก็แบบผมแห้งแตกเสียบ้างอะไร
อืม ใช่ครับผมระหว่างวันแบบบางคนใช้เซรั่มแล้ว
อ่า
อ่ะผมมันอะไรอย่างงี้ก็มีแต่ว่าตัวเนี้ยหมดปัญหาแน่นอนครับผม
ใช่ ใช่ครับ
เซรั่มซิลช่วยคนได้
ช่วยคุณได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ที่เราทุกของของคุณก็ต้องลองใช้กันแล้วใช่ไหม
ได้ครับเพราะเพราะว่าทาง L'Oreal ได้ส่งไปใช้
เออเป็นไงบ้างอ่ะการการได้สัมผัสการใช้
ผมชอบนะแบบชอบชอบจริงชอบทุกอย่างเลยทั้งกลิ่นเองแล้วก็แล้วก็เอ่อ
ครับ ชอบมาก อืม เออ
ความรู้สึกที่เราได้สระ
ครับผม
จริงมันเย็นแล้วเราชอบอ่ะ
เออมันมันมีทั้งแชมพูแล้วก็มีทั้งเซรั่มด้วยเนาะ
ใช่ ชื่น
เออ
ครับ
ใช่ครับผมดูแลครบจบเลยครับผมชอบมาก
ยังไงต้องฝาก L'Oreal ไปด้วยนะจ๊ะรักมาก
ใช่ครับ จริงอย่างผมเนี่ยเต้นเต้นทั้งวันเลย
เต้นทั้งวันแล้วเป็นไง
เออแน่นอนยังไง
ฉีดเซรั่มแล้วผมไม่มัน
อ่
เ
อ
า
ออ่
ผม่
า
อ้าวอย่างนี้ก็สนุกเหรอ
นี่โซโล่กีตาร์ อะไรนะฮะ
ครับ
ถ้าผมไม่มาแล้วจะสนุกเหรอ
ผมไม่มันโอ้ยแฮ่แฮ่
ครับผมไม่มันก็แห่ซึมเลยอะไร
มุกดีมาก
อ่ะ เอา เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
จริงครับ
ครับ
เอา เอาฝากหน่อยค่ะแม่แม่ใจเย็นแม่ใจเย็น
อ่ะครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับผม
ครับ
Serioxyl Advanced Serum นะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากบูธ L'Oreal ไปด้วยนะครับ ก็จริงๆก็มีหลายหลายหลายโซนมากๆ ให้ให้ลองมาเช็คกันได้นะครับ
ใช่ นี่อย่างมีสแกนหนังศีรษะก็มีด้วยนะครับผม
ใช่ให้เรามาตรวจกันได้ยังไงก็ฝาก L'Oreal Professionnel ไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมฝากเลยฮะ
อ่ะมาค่ะออกงานคู่กันค่ะวันนี้ มากับฝนเลยค่ะลูก
โอ้จริง
ครับ
จริงๆก็โอ้โหเห็นพี่พี่แฟนคลับแบบทุกๆคนมายืนรอกันแล้วแบบตากฝนด้วยเป็นห่วงมาก
ใช่
จริงๆก็
จริงฮะ
ก็อยากให้ take care เหมือนกันนะครับ ตอนนี้แบบ
โอ้โห
ดีใจมากที่ทุกคนรักเราขนาดนี้แล้วยืนรอตากฝนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ครับผม คือบางคนมาตั้งแต่เช้าก็มี
แปดโมงเช้าแปดโมงเช้า
แปดโมงเช้า
แปดโมงเลยครับ
โอมาได้แปดโมงเช้ามารอที่ตรงนี้เลย
มาก
โอ้โหดีใจมากๆคือ
อ่ะ
คือดีใจมากๆทุกครั้งที่มีมีคนมาหาเราครับผม
กินข้าวกินปลาบ้างด้วยนะ
ใช่ครับเป็นห่วงนะ
มันห่วงจริงแล้วฝนตกแล้วแดดออกอีก
เออ
ใช่ครับผม
เออแต่เขาเขาก็แบบว่าไม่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 หวั่นไม่หวั่นไม่หนีเลย
พอเห็นเออ ไม่พอเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยที่แบบขนาดแบบฟ้าฝนไม่เป็นใจขนาดนี้แต่เขาก็ยังแบบเออมา
ครับ
เออเป็นกำลังใจให้เรา
ผมต้องขอบคุณมากเลยที่รักพวกเราได้ขนาดนี้แล้วก็
ดีใจมาก ใช่ครับ
support พวกเราขนาดนี้ครับ
จริงนะ
เพราะว่าถ้ามันทำได้ขนาดนี้มัน ไม่มันเกินกว่าคำว่ารักจริงๆต้องขอบคุณมากๆจริงๆที่
ใช่
ที่แบบ
ที่ที่รักพวกเรามากขนาดนี้เอาจริงๆอยากอยากไปดูแลทุกคนเลยอ่ะ
ขนาดจริงครับ
เอ
เอ
อ่
เออ
อ
แล้วดู
า
เอาแวะมาดูแลพี่
แลพี่ไหม
ฮะ
แล้วดูแลพี่ไหม
อ่ะเดี๋ยวป้อนยาให้เลยอ่า
อ่าหนึ่งคำยังไม่สบายสบายดี
เอาสบายดี
แต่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 พี่ต้าร้อนนะมันมันแบก
พี่ต้าร้อนไหมโอ้ย
ครับอ๋อมันร้อนมากเลยครับ
แหวกเออ
ไหนไหนต้าพี่ดูหน่อยสิมันร้อนมากเลยเนาะเออเออ
อันไหนเปิดผมหน่อยสิ เออ
มัน
แต่แต่
อยู่ใกล้คนฮอตไงครับ
แต่วันนี้เหมือนว่าชุดแบบว่าเป็น
เออ อยู่ใกล้เลยนะ
อยู่ใกล้คนฮอต
อ๋อใกล้คนฮอต
เออ
ส่วนส่วนใหญ่ใคร ไอ้นี่กว่ากันคะ
ครับ
แบบฮอตอะไรอย่างเงี้ย
ฮอตกว่ากันเหรอ
ฮอตแล้วครับผม
ซานต้าถ้าเรื่องเหนือนี่ต้องเป็นซานต้าเท่านั้น
อ่า
ใช่ครับผมเรื่องความร้อนแรงก็ก็ผมเหมือนกัน
อ่า
อ่า เออไม่ชอบต้าว่ะ
แต่แต่วันนี้ชุดวันนี้ก็ชุดคู่อยู่เหมือนกันเนาะ
ชุดคู่ครับวันนี้
ครับ
เออชุดคู่เลยนะเหมือนกันเด้
คุณ
ไหน
เลย
ก็แหวกไม่ธรรมดาเหอะโอ้โ
พี่เพิร์ดพี่เพิร์ดฮอตไหมคะ
นะครับ
ห
ฮอตไหมคะ
ฮอตนิดหนึ่งครับ
ทุกวันนี้ฮอตน้อยกว่าน้องนะคะ
จริงนะชุด
ไม่แต่เขาก็เขาก็แหวกเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆแล้ว
โอ้แต่
เออ
โอ้โหเฮ้ยอย่าเปิดสิ
คนนี้แบบ
คือน้อยหน้ากันไม่ได้เลยเรื่องนี้
ผมติดละแต่จริงสไตล์เราเหมือนกันนะสไตล์เราสองคนคือคือเหมือน
ตัวอย่างเลยบ้าง
ขายกันมาก
กันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือทุกอย่าง
ใช่ครับผม
taste เหมือนกันหมดเลย
คือตอนนี้เรียกว่าแบบว่าความเหมือนของเราคือแบบ
top ร้อยครับ
เหมือนกันมาก
เออ
ซานต้าโตมาเป็นเพิร์ธ
เฮ้ยผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วจริงๆเออแค่เรียนรู้ในสิ่งที่ดีจาก
อ๋อ เออ
แต่แบบ
พี่ๆมา
แต่ทุกคนจะบอกว่าต้าอย่าโตมาเป็นเพิร์ดนะพี่จุงก็บอกว่าอย่าโตมาเป็นเพิร์ดนะ
ทำไม เป็นเพิร์ธแล้วมันไม่ดียังไงใช่ไหม
พี่ชายผม พี่ชายผมดีที่สุด
เออ
เอ
เออใช่ไหมล่ะพี่ชาย
อเป็นไงล่ะ ใช่ใช่เลย
พี่มีอะไรให้ผมไหมอ่ะ
เออ
หลังไป
เองก็ดีที่สุดเหมือนกัน
อ่ะ
fan con นะ
อ่ะถามถึง fan con
fan con บัตร
ครับ
congrats นะคะยินดีด้วยนะคะโซเอา
เออ
เอาแล้ว
แล้ว
ขอบคุณ
เออโซ
ครับ
เย้
เอาเร็วมากสองรอบเป็นไง
ยินดีด้วยนะคะ
เร็ว
บ้าง
เออ
มากๆดีใจมาก
สองรอบเร็วมาก
กับกับกับที่บัตรมันโซเอาเร็วมากภายในสองสองรอบนี่คือเร็วสุดละเออ
ครับ ก็ดีใจมากเลยจริงๆก็อย่างอย่างที่พูดไปว่าต้องขอบคุณที่ support เราแล้วก็ ดีใจนะที่พวกเราได้ได้โอกาสนี้ต้องขอบคุณมาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอบคุณพี่พี่ถาขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ๆพี่ถา
มา
ที่เริ่มกับพวกผมมาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ซีรีส์ on เลยต้องขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆ
ใช่
เออ
ที่ support เราจนเรามาถึงจุดนี้ได้ต้องถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเพิร์ธแซนต้าวันนี้
ไม่มีพวกเรา
เออ
ครับ
ย้อนกลับไปตอนนั้นที่แบบว่าต้องแบบวันที่กดบัตรตื่นเต้นไหมเพราะเป็น fan con ครั้ง
มาก
ตื่นเต้นครับ
แรก
เอาจริงๆไม่ได้คิดว่าจะหมดเร็วขนาดนี้ด้วยซ้ำ
ตื่นเต้นมาก
เออจริงเหรอเราลุ้นว่าจะไม่หมดด้วยเหรอ
จริงครับตอนแรก ยังคิดว่าไม่หมดเลย
คิดคิดว่าไม่หมดด้วยเหรอ
จริงเหรอเอาจริงๆ
ใช่ครับ
จริงอ่ะเอาจริง
จริงๆตอนนั้นอะความรู้สึกมันเป็นยังไงอะ
ผมก็แอบหวั่นๆเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ผมทำงานมาผมยังไม่เคยมี
ครับ
fan meet ที่เป็นแบบ เรียกว่าจัดแบบนี้เลย
แบบเดี่ยวเลยนะ
ในไทยเลยนะไม่เคยเลยถ้าแบบใครสังเกตเลย
อ่า
ใช่
ที่เป็นครั้งแรกด้วยกับต้า
ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นมาก
มากมากเลยครับ
ก็ลุ้นว่าตอนแรกแบบเสียวว่าจะไม่หมดอะไรอ่ะนะฮะ
ใช่ครับ
แต่พอสองรอบมันก็หมดเหมือนกันนะ
ตอนนั้นคุยกันยังไง
นั่นนะครับหมด
มันก็หมดคือหมดได้สองรอบอ่ะ
ครับผมก็หมดพอบัตรหมดแล้วผมทักไปหาคุณเพิร์ธเลยว่าแบบเฮ้ยพี่
เออ
เพราะแค่ยี่สิบสามสิบนาทีเอง
ดีใจ ใช่ครับผม
รอบแรกรอบสองยี่สิบนาที
แบบดีใจมากอยากทำโชว์ให้แบบ
ครับ
ออกมาให้สมกับที่ทุกคนคาดหวัง
ใช่ครับผม
ตอนนั้นพอพอเขาประกาศว่าอ่ะสองรอบ
เอาว่า
ครับ
โซเอา
กับ
บอกกันยังไง
ดีใจก็แบบหายเหนื่อยครับกับสิ่งที่ทำมาตลอด
ทักหาใครก่อนใครใครทักหาใคร
ทักต้าโทรมาใช่ไหม
ต้าโทรไปก่อนเมื่อกี้ต้าเล่าแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนผมจะโทรไปใช่
ไม่ได้ยิน
ต้าโทรมา
ครับผม โทรไปโทรไปครับ
เออ
ก็อยากโทรไปบอกว่าแบบเฮ้ยพี่หมดแล้วนะดีใจ
หมดแล้วอะไรดีใจ
เออ
ใช่ครับผมก็อยากทำให้แบบมันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แน่นอนเราจะ
อันแต่ทำไมอยากทำให้ดีที่สุดอ่ะเราคิดยังไงกับชอบหลักตัวของเรา
จริงๆก็อย่างในงานเนี่ยครับก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆจากเพิร์ธแซนต้าและตัวตนเพิร์ธแซนต้าที่เอ่อพี่ๆแฟนคลับทุกคนยังไม่เคยเจอ
อืม ครับเป็นการขยายความ
มันจะ ขยายความมีความเท่มากขึ้น
เออ
อืม
น่ารักอาจจะมีบ้าง
อืม
เออหวานๆยังไงก็เนี่ยต้องลุ้นกัน
ครับอาจจะมีตลกมาบ้างอาก็ไม่แน่ครับอ่า
ก็แน่นอนก็ไม่แน่
แต่มุกของเราดูดูแล้วไม่น่าจะมีนะตลกอ่ะ
มีตีลังกา
เฮ้ยไม่แน่ครับ
เฮ้ยไม่แน่นะ
ไม่แน่นะต้องไปดูนะเรียนเชิญพี่ๆทุกๆคนด้วยนะฮะ
จริงฮะ
โอ้ยพี่แจ็คมีอะไรจะถามพี่แจ็คถามหน่อย
สามครับพี่แจ๊ค
ร้อนไหมลูก
เอ
อ่า
ไม่ไม่
อ
หลายคนบอกมันจะมีแบบซีนสวงสวีทอะไรอย่างงี้ไหมเอ่ย
ครับ
เอา
ซีนสวีทเหรอ
ซีสวี
คือมันเป็น
ท
มีอยู่แล้ว
fan con ครั้งแรกของเราไงคนก็อยากเห็นว่าเออมันจะสวีทกว่างานปกติ
ใช่แบบ
เอ
ไหมคะ
โอ้ผมก็สวีท
อ
ซีนเขาเรียกว่าซีนดูแล
กับน้องทุกวันอยู่แล้ว
มันก็จริงนะมันธรรมดาอยู่แล้ว
ใจละ
ธรรมดาคืออะไร
ครับ
มันต้องพิเศษกว่าเดิมสิล่ะ
พิเศษแน่นอนแต่ก็
อ่าพิเศษครับ
ก็เป็นเราเนี่ยแหละ
ใช่ก็เป็นเพิร์ธแซนต้าอย่างเงี้ยแหละนะ
ครับ
แต่แต่
L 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 เรามีเยอะไหม
แต่กำลังคิดว่าซานต้าจะพาพี่เพิร์ธเต้นได้ไหม
ไอ้
อย่า
ยังไง
เอาจริงๆอ่ะผมก็มียับยับเขาอยู่แล้ว
เออ
อยากเต้นไหม
จริงๆผมทำทุกอย่างเพื่อน้องได้หมดอยู่แล้ว
เอ้
อ่า
เออจะไหมจะจะมีน้ำตาไหมคะ
ย
อะไรนะครับ
จะมีน้ำตาไหม
ก็ไปหนั
น้ำน้ำตาล
น้ำตา
น้ำตาน้ำตาเขาบอกจะมีน้ำตาไหม
น่าจะมีครับระหว่างระหว่างตอนเต้นอยู่ว่าบางทีอาจจะแบบ
เออแบบเบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเติม
มันเบลอ
โอ๊ยเติมน้ำตายังไงก่อน
น้ำตาน้ำตา
เราอะเติมน้ำตายังไงก่อน
น้ำน้ำ น้ำปลา
ตา
อ๋อน้ำปลา
น้ำตา
น้ำตา
อ๋อตลกกันเราเนี่ย
พี่ก็อยากให้พี่ก็อยากให้ต้าเติมน้ำปลาให้เหมือนกันแหละ เพราะว่าตอนนี้มันหวานเกินละ
เออ
เออ เนอะก็ครบรถแน่นอนเออ
เราเนี่ยเราเนี่ยหวานเราเนี่ยหวาน
ก็แอบหวั่นๆอยู่เพราะว่ากลัวจะเสียทรงเหมือนกันนะว่าวันในงานอะไร
เรา
อืม
จริงๆก็ไม่อยากให้เห็นร้องไห้ไง
ทำไมอ่ะ
จริงเพราะว่ามัน
เออ
ก็
เป็นวันที่แบบดีที่สุด
จริงๆก็
วันนี้พี่ถ่ายญี่ปุ่นด้วย
กลัวอ่อนไหวเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูกันในงานว่าจะลุกไหวหรือเปล่า
เออ ครับ มีไหมฮะ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหว
อะไรนะครับ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหว
อ่อนไหวสิจ๊ะ
เอ้ยอ่อนไหวเพราะอะไรจ๊ะ
อ่อนไหวเพราะอะไรจ๊ะ
ตอบตอบกลับไม่ได้เลยตอนนี้
ไปเรื่อยมาก
แปลว่าจริงๆก็คือเตรียมความพิเศษมาเยอะมาก
เยอะมากจริงๆก็ขน
ครับ
มีอะไรที่แบบพี่เพิร์ธต้องแบบ
มาหมด
ทำเพื่อคอนนี้ไหมคะแฟนคอนนี้
ก็จริงๆพยายามจะจะแบบให้เป็นแบบหลากหลายเนี่ยที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเรามาก่อนครับซึ่งถามว่ามีความยากไหมก็ยากมากๆเพราะมันเป็นการ
อืม
co คอนเสิร์ต
อืม
สองคนแบบทั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นครั้งแรกเลยแต่ก็พยายามจะใส่ความหลากหลายเข้าไปแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
อย่างเพลงนี้เราก็พยายามเลือกกันเองครับผม
ได้
ใช่
อ่ะ
ใช่แบบอยาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
อย่างเพลงเพลงอะไรบ้างอะคะต้า
เออตกลงกันได้ยังเรื่องเพลงเนี่ย
มีเพลงอะไรบ้างล่ะ
เออ
อันนี้
นี่อ่ะ
ใครบอกชื่อเพลงไม่ได้ยิน
เออ เรา
อ่ะ spoil แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีเพลงคู่เราแล้วกัน
spoil อ่ะ อ่ะ
อ่า
มีเพลงคู่เราที่แบบทุกคนชอบ
ใช่ครับผม
ได้ฟังกันแน่นอน
ใช่ครับผมแค่นั้น
เราต้องตกลงเราต้องตกลงกันในเรื่องเพลง
ครับ
เราต้องตกลงกันยังไงเรื่องเพลงว่าอ่ะใครอยากได้เพลงแนวนี้คนอยากโชว์เพลงนี้อะไรเงี้ย
จริงๆคุยกันเยอะมากครับ เรื่องเพลงนะ
ใช่ครับ ใช่เราเราคุยกันแทบทุกวันเลยนะช่วงช่วงนั้นนะ
ใช่ครับพรุ่งนี้ด้วย
ช่วงนี้ก็ทุกวันเหมือนกัน
ทุกวันเลย
เอาจริงๆนะคอนเสิร์ตเราเราแบบ
คิดกันเองหมดเพราะว่าอย่างอย่างอย่างเรื่องเพลงเนี่ยก็เป็นคนเลือกเลือกกันเองทุกอันเลย
คิดกันเองหมด ใช่
แล้วก็เรื่องเสื้อผ้านะครับ
อืม
ก็จะพยายาม
พยายาม
ไปถึงสไตลิสต์เสื้อผ้าเลยเหรอ
อุ้ย
สไตลิสต์อะไร
เราอ่ะ
ใช่ครับ
นี่
เนี่ยก็แบบเราก็
อยาก
นี่คาดหวังเลยนะว่าพี่เพิร์ธจะต้องใส่สีแบบจัดจ้านต้องมา
อ่
อ่
แล้วเขาไม่เคย
า
า
เห็นที่ไหนเมื่อกี้พูดไปแล้วว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
รอดู
เออถ้าอยากเห็นสีอะไรบอกไปสิอยากเห็นสีอะไรพี่เพิร์ธใส่สีอะไร
ใส่สีอะไรตาต้าพูดมา
อยากเห็นอยากเห็นสีดำอ่
อ่า
ไม่สีดำก็
า
ผมก็อยากเห็น
ใส่ทุกวัน
อ่า
เซนต้าสีขาว
อยู่แล้วเอาสีอื่นบ้างสิ
อ่
อ่า
อ่า
าอยากเห็นสีแดงอะพี่
แต่เขาอยากให้ให้ให้ต้าใส่สีชมพูนะ
จริงครับ
แล้วเออเขาจะให้สีชมพูเออ
งั้นผม เอาผมสี
อ่ะเน้นเน้นเมียวเหมียวเหมียวเหมียวให้
เอาผมสีชมพูได้แต่ว่าแต่ว่าพี่ใส่สีเขียวนะ
อ่ะได้ เพื่อนน้องชายเป็นชมพูเขียวเลยนะ
เอ้าโอ้ กีตาร์ก็ต้องมากับธนเบน
อ่าแล้ว
อ่า
Hello Santy
อ่าได้เห็นแล้วชมพูเขียว เพราะว่าเป็น digital footprint
ครับ
เออ
ความหมายมากมายความหมายแซนตี้
ยืด
อย่าง part โชว์เราคิดยังไงฮะแต่แต่
ยืดก่อน
part โชว์แต่ละ part จะมีกี่โชว์ฮะสำหรับ
อะไรนะครับ
คิดว่าจะมี part โชว์กี่โชว์ครับคอนเสิร์ตครั้งนี้
จริงเยอะมากนะพยายามจะใส่ให้ได้เยอะที่สุดให้ทุกคนได้คุ้มค่าบัตรที่ที่มากัน
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้จอยกันมากที่สุดเลย
จริงก็เราอยากให้แบบผมแนว
ผมเนี่ยแล้วก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนนะว่าให้สัญญาก่อนนะคือแบบมาคอนเราต้องร่วมเต้น
อืม ต้องร่วมเต้นกับพวกเรา
สนุกกับเราจอยกับเรานะจ๊ะ
ใช่ครับผม
อ่ะ มีเต้นแน่นอน
แน่นอน
ได้เลยครับ
เออพี่เพิร์ธ step เต้นไปถึงไหนนะคะ
เราต้องโยกกัน
ตอนนี้เลเวลเรา
ครับเอ่อพัฒนามานิดหนึ่งครับ
เนี่ย ครับเริ่ม
จาก
แบบพอโชว์ได้ครับตอนนี้
ลองโชว์ดู ลองโชว์ดู
เราเราเหลือเวลาอยู่ตอนนี้ก็พยายามจะเข้าห้องซ้อมทุกวันเลยช่วงนี้
ยังมีเวลาอยู่ เริ่มเริ่มเริ่มตรงจังหวะแล้วใช่ไหม
เริ่มตรงจังหวะเพราะว่าจากที่ขาพันกันตลอดก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ไหมล่ะครับ เออ
เพราะว่ามีน้องใจน้องชายผมอยู่
อ่าแน่นอนผม support พี่
ก็คือ คุณครูให้คะแนนเท่าไหร่คะเท่าที่ผ่านมา
คุณครูครับให้เท่าไหร่ครับ
คุณคุณครูเอ่อความเต็มที่เนี่ยให้ให้ล้านเลยครับผม
อ่าความเต็มที่
ใช่ครับผม
แล้วสภาพขาในการพันกัน
เราให้คะแนน
สภาพขาจะต้องแก้นิดนึงเพราะว่ามันพันกันเยอะเกิน
ติดลบอยู่
แหม อ่า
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 ก็ไม่แน่
อ่าอย่างใน
ร้อยทีเลยนะ
อ่า
แอล แอล ก็ละลาย
ละลายละลาย
อ่า
ละลายเก็บไปก่อน
ได้ไหม
คือทุกอย่างเราชอบ
คุยกันไปเรื่อย
ไม่แน่นะอาจจะแบบฮอตฮอต
เฮ้ยเขาชอบนะเขาชอบแบบเออ
ชอบชอบเซ็กซี่ Your baby อะไรนะ
เออ
อะไรนะครับ จริงก็ กินน้ำผึ้งนะ
ครับ อืม คือมีน้ำผึ้งมะนาวบ้าง
มัน
คือ ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงจนจนเจ็บคอนะคือเถียงกับพี่เขาจนเจ็บคอเลยแหละ
จริงๆผมชอบชอบตีกับตาต้าหมายถึงว่าตีกันแบบเล่นๆแบบไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกัน
จริงเหรอตอนไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นตีกันนะ
จริงผมชอบแซวเขา แซวเขาเนี่ยเขาก็มาแซวผมเป็นนับเบ็ด
อ่า
อ่า
เพราะเขารู้ว่าผมชอบแบบเป็น Hello อะไรก็บอกนับเบ็ดผมก็แซวเขา Hello แซนตี้คิตตี้
อ่า
ไป
เวลาเวลาตีกันยังไงเราเถียงกันเหรอหรือยังไง
อะไรอะ
เถียงกัน
ไม่ไม่ไม่
เถียง
ชอบแกล้งกัน
เออแกล้งกันเฉยๆครับผมเล่นๆสนุกสนุกครับ
เถียงกันอ๋อ
คือไม่ใช่แค่เถียงกันสองคนด้วยไปเถียงกับเพื่อนด้วย
เออ เออ
ได้ข่าวว่าไปตีกับทั้งพี่จูทั้งเอสเลย
จ
โอ้โหู พี่พี่จูจู้
จูจู
อืม
ล่าสุดไปเชียงใหม่มานี่
ไปเชียงใหม่มา
เออ
เออหวาน
จริงๆเรา
เขาล
หวาน
เราเป็น
เขาเดิน
เกิน
ตามรอยเธอค่ะ
หวานเกินหวานเกิน
ใช่ บอกแล้วบอกให้ให้บอกก่อนไม่ยอมบอกก็คืออีกวันหนึ่งจะไปเลยแล้วก็โทรมาหา
จริง
เออเพราะพี่จูเขาบอกว่าตาชอบปวดไง
เออ ครับ
พี่จูเขาบอกว่าตาชอบปวดเขาเขาก็เลยต้องไปหน่อย
ไปไหน
หยุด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 
ไม่ไม่เคยอวดเลยครับผมเอาจริง
ให้เปิดซับหน้าลูก
เออเอาละ
เบอร์จะเอาได้สิ
ๆฮะ
เขามองไม่เห็นหรอก
กระดาษ
ทิมตาไปหมดแล้ว
ไม่ไม่จริงๆไม่พี่เบิร์ดตรงจมูกเนาะ
เต็มกระเป๋าแล้ว
ไม่ใช่จริงๆคือให้ให้เช็ดจริงๆไม่ใช่เพราะว่าน้องมองไม่เห็นค่ะ
ซับจริงๆ โมเมนต์น่ะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษพี่ไม่ทันอ่ะ
อันเมื่อกี้ไม่ยุงเหรอ
ไม่ไม่พี่เพิร์ดอุ๋งต้าปกติต้าต้องอุ๋งพี่เพิร์ดดู
พอใจแล้วนะพี่แจ็ค
เออ
อ่า เออ
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเห็นเลย
โอ้โห
โอ้
ไกลขนาดนี้ยังไม่
อ่ะอุ๋ง
จริง
เอาเป็นว่าสนุกแน่นอน
สนุก
สนุก
เออ
แน่นอน
แน่นอนครับผม
แล้ววันนี้กลับบ้านยังไงคะแฟนๆฝากถาม
อ้าวนั่นน่ะสิจริงก็
โอ้ไปส่งไหมไปส่งไหม
อะไรนะฮะ
เหมารถเมล์ไปส่งไหม
อ้อนหน่อยเขาอุตส่าห์มา
จริงๆเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมใช่อยากให้แบบกลับบ้านไปก็อย่าลืมกินยากันนะทุกคน
เป็นห่วงมาก กินยาด้วยผมยืนตากฝนกันนานมากเลยรักมากๆขอบคุณมากต้องดูแลตัวเองกันด้วยทุกคนนะฮะอย่าเพิ่งแบบ
ใช่ ใช่ครับ
เอาเรื่องอะไร
ต้องรักตัวเองด้วย
อุ้ยเธอจำเรื่องปอนมา
บอกเพิ่งมาเลยครับ
จริงฮะ
เป็นห่วงเป็นห่วง
รักพวกเราเราต้องรักตัวเองด้วย
เออค่ะอ่ะแล้วพี่พี่
จริงใช่
Scarlet ไปถึงไหนแล้วสำหรับการ
Scarlet ตอนนี้ก็จริงเริ่มเข้าสู่ fitting ครับ fitting นี่คือหลายรอบมากเอ่อด้วยด้วยแบบเอ่อชุดมันมีความแบบซับซ้อนแล้วก็ทีมงานอยากออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ช่วงนี้มีมีเวิร์กช็อปอยู่ครับ แล้วก็ใกล้แล้วอีกไม่นานน่าจะใกล้เปิดกล้องครับ ทุกคนน่าจะได้ได้ดูกัน
ที่เหมือนโปรเจกต์ใหญ่ที่แบบว่าทุกคนทุ่มกันมากแต่นักแสดงแต่ละคนทุ่มกันมากสำหรับ
ครับ ยิ่งใหญ่มาก
part ของพี่เพิร์ธยังไงฮะ
จริงๆก็แอบกดดันเหมือนกันคือแบบทุกคนในเรื่องนี้คือพยายามจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด เพราะว่าเป็นเป็นโปรเจกต์ที่เราคาดหวังกันมาก แล้วเราก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
ชายเพิร์ธ
อย่างเมื่อช่วงก่อนนะคะ
อย่าง
ครับ
ที่เขาที่แบบเขาแบบโชว์แล้วพี่เพิร์ลก็โชว์เหมือนกันว่ามีซิกแพคอันนั้นคือเป็นแคมเปญของอะไรคะ
ครับ Scarlet Heart
ใช่
ก็จริงๆเขาก็อยากให้มันมีแบบกล้ามหน่อยแบบเป็นคนแบบเขาเรียกว่าคนโบราณหน่อยคนแบบย้อนยุคหน่อยอะไรแล้วก็เราเป็น
เออเออ
อะไรสักตัวหนึ่งในในนั้น มันก็ต้องแบบมีกล้าม
ไหนไหนก้าวไปถึงไหนแล้วก้าวไปถึงไหนแล้ว
อ๋อแสดงว่าต้อง
ไม่แล้วคือพอไป
อะไรนะ
ก้าวไปถึงไหนแล้ว
ตอนที่ไปเวิร์กช็อปนี่คือ คุณชายทั้งหมดคือนี่ยังคะ
เริ่มมีนะคือแต่ละคนเขาเรียกว่าแน่นมากอย่างภูวินเองพี่เอ่อพี่วินก็โอ้โหตัวใหญ่
ให้ เออ
โอ้โห
โคตรเลยโฟร์ก็ก็เริ่มหนาแล้วแต่ละคนก็มากัน
เออ เออ แล้วพี่เพิร์ธเป็นไงหนาหรือยัง
เป็นเพิร์ดก็เริ่มตามมา
หนา
หนาหรือยัง
เริ่มเริ่มนิดหนึ่งครับมีมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเขาคอยแนะนำอยู่
เริ่มนิดนึงไหม อ๋อนี่เขาเป็นเทรนเนอร์ให้เราเหรอ
ใช่
เทรนเนอร์ใช่
ไหนห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำไปทางนี้
เออ
เออ
มันไม่เห็นพี่ต้ามันมีสูตรมันไม่เห็น มันไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมลงให้ดูนะ
เออได้
เก็บจะได้มี insert
ได้แล้ว
จริงก็อยากฝาก Scarlet Heart ไปด้วยแบบทุกคนตั้งใจมากแล้วก็
อืม
workshop fitting กันอยู่ช่วงนี้
แล้วของพี่ต้าคะ
ครับครับ
เออของพี่ต้าเออเราจะได้เราจะมีละครซีรีส์เหมือนกันเนี่ย
ต้า เดี๋ยวมี
เออ
แต่จะจะมี
ซีรีส์กับพี่เพิร์ธใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมีกับพี่เพิร์ธครับผมก็รักครูเท่าโลกครับผม
อ่า
Love You Teacher แต่ว่าอยากฝากเอ่อคุณทีไว้ด้วย
อ่
ใช่
อ่ามีสติ
อ่าเพื่อนเรา
า
คุณที
คุณปอนกับคุณภูวิน
ใช่ครับผม
มีคุณเอสด้วย
จริงฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้
ได้แล้วใช่ไหม
คุณที
แล้วแจสเปอร์ล่ะคะ
ครับผม
อาเจสเปอร์ยังไงมีคิวว่างกันหรือยังฮะ
ขึ้นวงยัง ยังไง
เอ้ยแจ็คเปอร์ยังอยู่ครับแจ็คเปอร์ยังอยู่
ยังไง
ไม่แต่มีคิวว่างรวมวงหรือเปล่าเรามีคิวว่างรวมวงหรือเปล่า
<laughs> ได้เห็นเงียบไงเออ
เออแต่
อ๋อก็
อยากอยากจะบอกว่าน้องเล็กเขาก็อยู่กับผมเนี่ย
<laughs> ก็คุณไม่ยอมปล่อยคิวไงเอ
เอ
อ่า
อ
อแต่แต่แต่ยืนยัน
แล้วยอมรับแล้วเหรอว่าที่คิวเรายากเพราะเขา
เออ เรา
ไม่คือแต่ละคนมันก็ เรียกได้ว่าจับคิวมา match กันยากจริงครับผมแต่ว่า
อ่า แต่งานชนกันจริงนะ
ใช่แต่งานชนกัน
ปวดหัวเลยเห็นเลย
แล้วเราก็คุยกันว่าแบบเอ้ยตอนกลางคืนเรามานัดซ้อมรวมตัวกันไหมอะไรอย่างนี้
อ่า
ใช่ครับช่วงนี้ก็มีมาเจอกันตอนกลางคืน
เสียดายไหมคะ เพราะว่าเหมือนแบบว่ามีหลายงานที่แบบเหมือนติดต่อพวกเราไปแต่แบบว่าเออด้วยคิว
เออแล้วก็ยังเออ
ครับ
ที่เราแบบเออค่อนข้างจะยากอะไร
คิวไม่ได้อะไรเงี้ย
เออก็เสียดายมากครับผมแต่ว่าจริงๆก็เอ่อติดต่อมาได้อีกนะครับผมยังยังพร้อมนะผม
เงี้ย เออ
เดี๋ยวเคลียร์คิวให้
เออ
เออ ใช่ครับ Music Con ที่ญี่ปุ่นครับผม
ใช่ คิวซ้อมเรา
ก็ เดือนหน้าครับเดือนหน้า
ใครน้อยใจแล้วเนี่ยร้องไห้ละ
อ่า
มีใครน้อยใจละ
ก็อยู่ที่เสียงเรียกร้องของทุกคน
เอ
อ่าไม่แน่จะมีคอนเสิร์ตแบบอลังการยิ่งใหญ่
อ
อ่าจริงแต่ตอนนี้มีแค่สองเพลงครับ
อ่า นี่ตอนที่หลังพาพาพี่เบิร์ดไปขึ้นเวทีบ้างเป็น
ไปแน่นอนครับ
ครับ
guest รับเชิญเจสเปอร์
อ่าได้ได้เลย
เดี๋ยวผมจ้างตาต้ามาเล่นให้ผมดูที่บ้านก็ได้
ไหน ขอแรงแรงอีกนิดเอ
อ่ามีส่วนนะ
เออ
อ
มีส่วน
พี่ปอนน้อยใจแล้วนะที่บอกให้ต้ามา
ครับ
มา ให้ดูที่บ้านแล้วก็พี่ปอนจุงน้อยใจแล้วนะ
อ่ะปอน ปอนมาด้วยจุงมาด้วยมาให้หมดเลย
เออ
แอนนี่สนุกสนุกจอยๆกันฮะ
เออพี่อู๋ด้วย
อ่า
เออโอเค
วันวันนี้เมื่อก่อนเขาก็มา bye bye อยู่แล้วเมื่อกี้
ปิดไฟไล่แล้ว
อะไรนะครับ
ปิดไฟไล่ก็ปิดไฟไล่แล้วเอาโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ